Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing.
สวย
Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back?
แล้วยังไงคน ดูมา ดิ
Go ahead, pull up one eighty on my.
สวยครับผมคนดู
Now put your hands in the air, shake your body down slow.
สวยครับผมคนดู
Go and bring it, bring it back like you never did it before.
มา scatter ว่าไง
Keep your hands in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอานี้เราก็อยู่ที่เกม Lucky Neko นั่นเองนะครับผมก็มาดูนะฮะทุนสองร้อยวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม let's go นะครับผม มา ไปครับผม เปิดแรกมาก่อนเลยครับผม A นะฮะ คูณอีกสองตัว K ด้วยสวย นั่นแหละครับ Y มาหนึ่งตัว Q สวย ไหลปุยเอาแมวมาอย่างนี้โอ้ยหวานเจี๊ยบสิครับอย่างนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับผมคนดู A มา สวยอีกครับโอ้โหโคตรตึงคนดูแล้วดูไหลไหลเป็นน้ำครับผมท่านผู้ชมจังหวะนี้ อือหือขาดคิวแถวสองนะ โอ้โหเกินไปนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันจะได้มีกำลังใจทางคลิปต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้ยโอ้ลิ้นเป็นไรเนี่ยโอ้โหโหล มาดิครับหนึ่งร้อยสี่บาทนะครับท่านผู้ชม อีกแล้วตึงๆนะฮะ ตึงๆนะฮะท่านผู้ชม สวยๆงามๆนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ โคตรโหโคตรตึงโคตรอันตรายเลยครับผม หนึ่งพันหกสิบเจ็ด บาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ อุ้ยแมวมาโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม ก็มาดิครับท่านผู้ชมนะฮะ สวย แล้วยังไงคนดูมาดิ สวยครับผมคนดู สวยครับผมคนดู มา scatter ว่าไง โอเคนะครับผมเก้าร้อยสี่สิบสามบาทนะครับผม อุ้ยแมวมาอีกแล้วคนดู จะหนักจะเต็มโอ้เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทคนดู สวยดีอย่างนี้เนี่ยฮะท่านผู้ชมนะครับผมโคตรคุ้มเลยนะครับผมท่านผู้ชม อุ้ยแมวมา หกเจ็ดตัวครับผมอุ้ยหกร้อยสี่สิบหกบาทโอ้โห มาอย่างนี้ก็ สุดยอด กำไรรัวๆนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมทุนแค่สองร้อยบาท ยาวๆกันไปนะฮะท่านผู้ชม ยาวๆกันไปนะครับผมท่านผู้ชม ยาวๆกันไปท่านผู้ชมมา ขอแบบตึงๆ ขอแบบตึงๆอุ้ยซูชิอุ้ยห้าร้อยสี่สิบ ยังไง อือหือ ไหลคุ้มจริงวันนี้ลัคกี้โคตรโหดเลย ลุยกันต่อครับผม มา สวยนะฮะ สวยนะครับผม สวยนะครับผมคนดู สวยนะครับผมคนดู แปดร้อยยี่สิบบาทนะครับผมท่านผู้ชม อือหือ ร้อยเก้าสิบสี่บาทแล้วยังไง โบ๊ะบ้ากันไปนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็โคตรคุ้มแล้วนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดี ครับ